สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าใครบ้างที่ต้องปฏิรูป วันนี้เสนอเป็นตอนที่สี่ครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อตอนที่แล้วผมได้พูดถึงเป้าหมายในการปฏิรูปการเมือง หรือปฏิรูปประเทศ รวมทั้งกลุ่มที่อยู่ในข่ายที่ต้องปฏิรูป และสำหรับกลุ่มที่อยู่ในข่ายที่ต้องปฏิรูปซึ่งมีอยู่แปดกลุ่มนั้น ผมได้พูดถึงไปแล้วรวมเจ็ดกลุ่มได้แก่กองทัพระบบราชการระบบศาล และกระบวนการยุติธรรมธุรกิจภาคเอกชน นักวิชาการและชนชั้นสูงสื่อมวลชนและองค์กรอิสระ มาในตอนนี้ผมจะได้พูดถึงกลุ่มที่แปดซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้าย พร้อมทั้งจะวิเคราะห์ด้วยว่าในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนั้น เราจะปฏิรูปการเมืองเพื่อหาทางออกให้ประเทศ หรือจะต้องปฏิรูปประเทศเพื่อหาทางออกให้การเมืองกันแน่ ท่านผู้ชมครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ควรมีการปฏิรูปทั้งระบบ โดยให้พัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ระดับจังหวัดขึ้นพัฒขึ้นทั่วประเทศ เพื่อให้เป็นการถ่วงดุลและคานอำนาจของผู้ว่าการจังหวัดที่มาจากการแต่งตั้งของกระทรวงมหาดไทย เป้าหมายคือ เมื่อทุกจังหวัดได้พัฒนาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ระดับจังหวัดแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการแต่งตั้ง ก็จะค่อยๆหมดไป จนกระทั่งท้ายที่สุดทุกจังหวัดทั่วประเทศ จะมีแต่ผู้ว่าการจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน และอำนาจของประชาชนในแต่ละจังหวัดก็จะมีเพิ่มมากขึ้น ตามหลักการปกครองตนเอง เช่นเดียวกับประเทศญี่ปุ่น และประเทศอังกฤษ ซึ่งผู้บริหารจังหวัดและนครต่างๆมาจากการเลือกตั้ง ท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดแปดกลุ่มที่กล่าวมานี้ ล้วนต้องการการปฏิรูปทั้งสิ้น แต่ที่ผ่านมา กลับไม่เคยถูกเรียกร้องหรือเพ่งเล็ง ให้ต้องทำการปฏิรูปตัวเองเลย มีแต่จะพุ่งเป้าไปที่การเมือง ซึ่งถึงแม้จะพูดถึงการปฏิรูปการเมือง แต่เอาเข้าจริงก็เป็นเพียงการมุ่งปฏิรูปเฉพาะแต่นักการเมืองเท่านั้น ซึ่งไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริง แต่ถึงแม้จะมองเพียงปฏิรูปนักการเมือง นักการเมืองที่อยู่ในข่ายที่จะต้องปฏิรูป ก็มีเพียงกลุ่มคนที่เรียกว่านักเลือกตั้ง คนอื่นๆไม่เคยต้องถูกเรียกร้องหรือเพ่งเล็งให้มีการปฏิรูปตัวเองเลย ทั้งๆที่ถ้าหากคนที่มองว่าการเมืองเป็นเรื่องของอำนาจและผลประโยชน์แล้ว ไม่เฉพาะแต่นักเลือกตั้งเท่านั้นที่เป็นตัวปัญหา ส่วนอื่นๆที่เข้ามาสู่อำนาจและผลประโยชน์โดยวิธีอื่นๆเป็นต้นว่าแต่งตั้ง สรรหา ระบบอุปถัมภ์เด็กฝาก หรือแม้แต่การปฏิวัติรัฐประหารยึดอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ก็เป็นปัญหาไม่น้อยไปกว่ากัน ท่านผู้ชมครับ เป้าหมายของการปฏิรูปการเมืองคือ ต้องปฏิรูปวิธีคิดของคนที่เกี่ยวข้องกับอำนาจและผลประโยชน์ทางการเมือง ซึ่งไม่ได้มีแต่เฉพาะนักเลือกตั้ง เพราะทุกกลุ่มทั้งแปดกลุ่มที่กล่าวข้างต้นนั้น ก็มีวิธีคิดซึ่งเป็นอุปสรรคขัดขวางต่อการปฏิรูปการเมืองทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าพูดถึงเป้าหมายในการปฏิรูปการเมืองแล้ว เราจะต้องมุ่งเน้นในการปฏิรูปการเมือง เพื่อให้เกิดเสถียรภาพทางการเมืองอย่างยั่งยืน แต่การปฏิรูปการเมืองเพื่อให้เกิดเสถียรภาพทางการเมืองอย่างยั่งยืน จะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าทุกคนในสังคมวันนี้ ยังมุ่งแต่เฉพาะปฏิรูปนักการเมือง หรือโทษแต่นักเลือกตั้งเท่านั้น ดังนั้น โดยละเลย โดยละเลยหรือมองข้ามกลุ่มที่จะต้องปฏิรูปอีกแปดกลุ่มที่กล่าวข้างต้น ด้วยเหตุนี้ ปัญหาเรื่องความไร้เสถียรภาพทางการเมืองที่เป็นมาตลอดหลายสิบปีจนบางครั้งนำไปสู่วิกฤตและเหตุการณ์นองเลือดอันไม่พึงปรารถนานั้น จะโทษแต่นักการเมืองหรือนักเลือกตั้งเท่านั้นคงจะไม่ได้ เพราะทุกกลุ่มทั้งแปดกลุ่มนั้นก็มีส่วนในการทำให้เกิดปัญหาทั้งสิ้น เมื่อก่อนนี้เราต่างพากันคิดว่าจะปฏิรูปการเมืองอย่างไร จึงจะหาทางออกให้ประเทศได้ แต่ตกมาถึงวันนี้เมื่อได้เห็นพฤติกรรมเบี่ยงเบนเถื่อนถอยหยาบคายและไร้วุฒิภาวะของนักการเมืองบางคนที่แสดงออกทั้งนอกสภาและในสภา ในช่วงระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นไปฉุดกระชากแขนประธานสภา ลากเก้าอี้บัลลังก์ประธานสภา ขว้างแฟ้มใส่ประธานสภา ตะโกนโวกเวกและกรีดร้องเหมือนคนเสียสติ ฉีกระเบียบวาระการประชุมสภา ประท้วงซ้ำซากอภิปรายซ้ำซากโยกโยวกวน ขัดขวางการใช้ดุลพินิจของสภา ฝ่าฝืนคำสั่งของประธานสภา ชี้หน้าด่าประธานสภาและล่าสุดมีอาการเกรี้ยวกราดจนหลุดโลกและขาดสติของสสบางคน ที่ยกเก้าอี้ขึ้นทุ่มทิ้งเพื่อระบายความโกรธท่ามกลางท่ามกลางความตกตะลึงพรึงเพริดของประชาชนทั่วประเทศ รวมทั้งบรรดาสสและสื่อมวลชนที่ทำข่าวอยู่ในสภาแล้ว ก็คงเป็นอันได้ข้อยุติว่าที่เคยพูดกันว่าบอกกันว่าจะปฏิรูปการเมืองเพื่อหาทางออกให้ประเทศ คงจะไม่ได้แล้ว เพราะเวลานี้ กลายเป็นว่า การเมืองกำลังหาทางออกไม่ได้เพราะขาดสติ หรือถึงขั้นหลุดโลกกันไปใหญ่แล้ว ดังนั้น ก็คงจะเหลือหนทางเดียวที่จะต้องทำอย่างเร่งด่วนที่สุดต่อจากนี้ไปคือ ต้องปฏิรูปประเทศเพื่อหาทางออกให้การเมือง พูดเป็นภาษาชาวบ้านคือ ต้องช่วยกันไล่ผีบ้าออกไปให้พ้นจากการเมืองไทยโดยเร่งด่วนว่าอย่างนั้นเถอะ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าใครบ้างที่ต้องปฏิรูปในตอนที่สี่ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ